สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์และทางเคเบิลทีวีท้องถิ่น 3 อำเภอค่ะประกอบด้วยเคเบิลทีวีจากอำเภอเวียงสาเคเบิลทีวีจากอำเภอนาน้อยรวมไปถึงเคเบิลทีวีจากอำเภอปัว และนอกจากนั้นท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังรับชมได้ทาง www.nanradio.net ค่ะเราออกอากาศในวันนี้ฟังวันนี้ชมวันนี้ไม่ทันสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ด้วยค่ะคุณปริชัด
ค่ะวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 7 เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2554 นะคะ
ค่ะ
เราก็มีข่าวเอาเป็นข่าวเน้นๆเลยดีกว่าที่เกิดขึ้นเมื่อวัน
วันที่ 4ที่ 5 ที่ 6ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะคะเป็นงานประเพณีล้วนๆเลยนะคะแล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยขบวนข้าวหลามนะคะมาฟังหัวข้อข่าวประจำวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ การแข่งขันเรือประเพณีประจำปี 2554 สานสัมพันธ์ไทยลาวเมืองใกล้ชิดมิตรใกล้บ้านเสริมนโยบายวงกลมเศรษฐกิจล้านช้างน่านล้านนาตะวันออกผลการแข่งขัน แข่งเรือประเพณีชิงเจ้าสายน้ำน่าน ในงานนัดปิดสนามชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา จังหวัดน่านปล่อยขบวนรถข้าวหลามหมื่นกระบอกและน้ำพริกสำเร็จรูปผลิตภัณฑ์โอท็อปน่านช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมพื้นที่ภาคกลาง และต่อจากนี้ไปก็เป็นรายละเอียดของข่าวนะคะ ติดตามด้วยข่าวบริการรับสมัครและข่าวประกวดราคาค่ะ
ค่ะเรามาติดตามรายละเอียดของข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันเรือประเพณีประจำปี 2554 สานสัมพันธ์ไทยลาวเมืองใกล้ชิดมิตรใกล้บ้านเสริมนโยบายวงกลมเศรษฐกิจล้านช้างน่านล้านนาตะวันออกค่ะ การจัดงานประเพณีแข่งเรือประจำปี 2554 ที่จังหวัดน่านระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 2554 ได้จัดให้มีการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างแขวงหลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกับจังหวัดน่านประเทศไทยเป็นครั้งแรกและครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ล้านนาโดยมีคณะสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาวนำทีมฝีพายเรือจากแขวงหลวงพระบางเข้าร่วมแข่งขันในนัดปิดสนามเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์และส่งเสริมนโยบายวงกลมเศรษฐกิจล้านช้างน่านล้านนาตะวันออกเป็นการแข่งขันคู่พิเศษเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทีมเรือ แขวงหลวงพระบาง สปป.ลาว ใช้เรือเจ้าแม่สายฟ้าบ้านบุญยืนกับทีมเรือเทพจอมหมอกน้ำเกียนอำเภอภูเพียงเข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศรอบที่ 6 หลังคู่ชิงที่ 3 ที่ 4 ประเภทเรือเล็ก แข่งขันกัน2ล่องน้ำเป็นการกระชับมิตรและสร้างความสนุกสนานให้แก่ประชาชนจังหวัดน่านและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามการเชื่อมความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีและเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในการแข่งเรือกระชับมิตรของทั้งสองประเทศ ด้านชายแดนไทยที่มีเขตติดต่อกันกับประเทศเพื่อนบ้านโดยได้มีการมอบรางวัลที่ระลึกสานสัมพันธ์ไทยลาวจากผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านเสนีจิตรเกษมให้แก่ทั้งสองทีมระหว่างผู้แทนเรือเจ้าแม่สายฟ้าแขวงหลวงพระบางกับผู้แทนเรือเทพจอมหมอกบ้านน้ำเกียนของจังหวัดน่านและเรือสิงห์ชินาทิพย์บ้านผาขวางค่ะ
ค่ะวันนั้นเป็นการแข่งขันกระชับมิตรสานสัมพันธ์ไทยลาวนะคะ
ค่ะ
ได้ดูได้ชมเป็นไงคะ
ก็เห็นเรือทั้งสองลำตอนแรกก่อนที่จะมีการแข่งขันเขาเรียกว่าเป็นการวอร์มเรือซะก่อนหรือว่าจามเรือซะก่อนเพื่อที่จะ
วอร์มเรือ
ศึกษาฝีพายระหว่าง เทพจอมหมอกกับ เรือเจ้าแม่สายฟ้าบ้านบุญยืนที่มีฝีพายจากสปป.ลาวนะคะก็ พยายามที่ พายเรือ เข้ามาสู่เส้นชัยกันก่อนหลังจากที่พายเรือมาสู่เส้นชัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วอร์มเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการถ่ายรูปร่วมกัน ก็เป็นภาพที่น่ารักมากแล้วหลังจากนั้นก็
น่าประทับใจ
เรือทั้งสองลำคือเทพจอมหมอกกับเจ้าแม่สายฟ้าโดยมีฝีพายจากสปป.ลาวก็ล่องไปตามลำน้ำเพื่อที่จะไปแข่งขัน เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวนะคะ
พูดง่ายก็คือลงจริงๆเลยทีนี้
ค่ะทีนี้แข่งขันกันจริงๆปรากฏว่า
นะคะ กันจริงๆปรากฏว่า ใครชนะ
สปป.
สปลาว
ลาว ค่ะ
ใช่ไหมทั้งกี่ร่องน้ำ
ทั้งสองล่องน้ำ
สองร่องน้ำเลยนี่ขนาดเขาบอกว่าเขาเป็นชาวบ้านธรรมดามานะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะเขาบอกว่าฝีพายเรือของสปป.ลาวเนี่ยเวลาเขาพายเรือเนี่ยเขาไม่เหมือนกับเรา
ทำยังไงคะ
นะคะคือนายท้ายเขาจะมีอยู่3คนแล้วก็เวลาเขาจะพายเนี่ย
เขาเรียกคนคัดท้ายใช่ไหม
เวลาเขาจะพายนี่เขาแบบก้มสุดตัวแล้วก็จ้วงพาย
แต่ของเราทำยังไงคะ
ของเรานี่เราก็มีจังหวะของเราเนาะ
อ๋อมันไม่เหมือนกันเนาะ
แบบใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาประยุกต์กับการพายเรือนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะถือว่าอาจจะเป็นการอ่อนข้อให้กับเพื่อนบ้านเราหรือเปล่านะคะเหมือนลักษณะของการเชื่อมความสัมพันธไมตรีแต่ดูแล้วคงจะไม่ใช่
ประยุกต์ ค่ะ มันก็ไม่แน่เพราะว่าเป็นการให้เกียรติเขาไง เออ แต่ไม่ใช่ถ้าเป็นฝึกฝีมือแสดงว่าเขานี่เต็มที่จริงๆ
ค่ะ เขาเต็มที่
ของเราก็เต็มที่แล้ว
ฝีพายเขาเนี่ยฝีมือไม่
ไม่ย่อยเลย
นั่นไม่ย่อยเลยนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาใหม่
ยอดเยี่ยมจริงๆ
ปีหน้าฟ้าใหม่มาเจอกัน
ปีหน้าฟ้าใหม่ ก็คงจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะเป็นการเปิดตัวเศรษฐกิจระหว่างไทยลาวด้วยนะคะในอนาคตนะคะมาดูที่ผลการแข่งขันศึกชิงเจ้าสายน้ำน่านในงานแข่งเรือประเพณีจังหวัดน่านนัดปริศนา ประจำปี 2554 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชิงถ้วยพระราชทานกันบ้างนะคะ ผลการแข่งขันศึกชิงเจ้าสายน้ำน่านในงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านประจำปีนี้นัดปิดสนามชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา และพระบรมวงศานุวงศ์ระหว่างวันที่ 4-6 ตุลาคมที่ผ่านมาที่บริเวณริมน้ำน่านเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ มีเรือที่เข้าแข่งขันรวมทั้งหมด 125 ลำ แบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทเรือใหญ่ เรือกลาง และเรือเล็ก เรือสวยงาม และรางวัลกอง เชียร์ ผลการแข่งขันปรากฏผลดังนี้ค่ะ ประเภทเรือใหญ่รางวัลที่ 1 เงินสด 50,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และธงสัญลักษณ์ ได้แก่เรือสิงห์ชินาทิพย์บ้านผาขวางหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 10 รางวัลที่ 2 เงินสด 30,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากพระท่าน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้แก่เรือขวัญประชาบ้านดอนตัน รางวัลที่ 3 เงินสด 20,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศได้แก่เจ้าแม่กายรัตนา 2 บ้านปุผาราม ประเภทเรือกลาง รางวัลที่ 1 เงินสด 4,000 บาท พร้อมถ้วยขออภัยค่ะ เงินสด 40,000 บาทนะคะ พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพ พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และธงสัญลักษณ์ได้แก่เรือนางสาวรจนาบ้านหัวเวียงเหนือ รางวัลที่ 2 เงินสด 20,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ นายยงยุทธวิชัยดิษฐ รองนายกรัฐมนตรี ได้แก่เรือเจ้าแม่สร้อยวารี 2 บ้านนาสา รางวัลที่ 3 เงินสด 15,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศได้แก่เรือ หงทองบ้านน้ำครกใหม่หมู่ที่ 4 ประเภทเรือเล็ก รางวัลที่ 1 เงินสด 30,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และธงสัญลักษณ์ได้แก่เรือแม่ป้อม2ย่าสั่งลุย รางวัลที่ 2 เงินสด 15,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ นายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี ได้แก่เรือสีกลางเวียง 1 บ้านกลางเวียง รางวัลที่ 3 เงินสด 10,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ ได้แก่เรือขุนน่าน 2 บ้านศรีบุญเรือง ส่วนประเภทเรือสวยงามนะคะ รางวัลที่ 1 เงินสด 40,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลประธาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศและธงสัญลักษณ์ได้แก่เรือบ้านเมืองเลน รางวัลที่ 2 เงินสด 20,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ นายชุมพลศิลปะอาชารองนายกรัฐมนตรี ได้แก่เรือบ้านแสงดาว รางวัลที่ 3 เรือบ้านม่วงตึ๊ด และที่ 4 เรือบ้านไฮหลวงรับรางวัลเงินสด 10,000 บาท 5,000 บาทตามลำดับ พร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะ ส่วนรางวัลกองเชียร์นะคะ ได้รับเงินสด 5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลประธานพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และธงสัญลักษณ์ได้แก่คณะบ้านม่วงตึ๊ด รางวัลที่ 2 เงินสด 30,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรี ได้แก่คณะโรงเรียนบ้านประชาอุทิศ และสุดท้ายค่ะ รางวัลเรือเอกลักษณ์น่านรางวัลยอดเยี่ยมเงินสด 7,000 บาท ได้แก่เรือเจ้าแม่บัวเรียวบ้านเมืองเลน และรางวัลดีเด่นเงินสด 6,000 บาท ได้แก่เรือตาลชุม 1 อำเภอเวียงสาบ้านป่าหัดค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นผลการแข่งเรือประเพณีนัดปิดสนามชิงถ้วยพระราชทานปลอดเหล้าเบียร์ประจำปี 2554 นะคะซึ่งผลการแข่งขันประเภทเรือใหญ่นะคะชนะเลิศได้แก่เรือสิงห์ชินาทิพย์ของพี่น้องบ้านผาขวางได้รับเงินรางวัลพร้อมถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะส่วนประเภทเรือกลางค่ะเรือที่ชนะเลิศได้แก่เรือนางสาวรจนาบ้านหัวเวียงเหนือได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และประเภทเรือเล็กนะคะชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเงินรางวัลเป็นของแม่ป้อมย่าสั่งลุยส่วนเรือประเภทสวยงามนะคะชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาศเป็นของเรือบ้านเมืองเลนนะคะส่วนประเภท กองเชียร์ชิงถ้วยประธานของ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะเป็นกองเชียร์ของพี่น้องบ้านม่วงตึ๊ดนะคะแล้วก็เรือเอกลักษณ์ยอดเยี่ยมเป็นของเจ้าแม่บัวเรียวบ้าน เมืองเลนนะคะส่วนเรือดีเด่นนั้นเป็นของพี่น้องบ้านตันชุมใช่ไหมคะ
จริงๆนี่กองเชียร์มีแค่2กองเชียร์
ค่ะมี2กองเชียร์เป็นของโรงเรียนน่านประชาอุทิศนะคะคือก็มีรางวัลที่ 1และที่
มีของ 2กองเชียร์ ค่ะ ได้ที่ 2ที่1ที่ 2
2เราพูดสรุปเฉพาะ เรือที่ได้รับ
ใหญ่ๆ
ถ้วยพระราชทานและถ้วยประธานที่นำเสนอกับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ
ของ ค่ะ
ค่ะเรามาติดตามในเรื่องของจังหวัดน่านบ้านเรากันบ้างนะคะที่ได้มีการปล่อยขบวนรถข้าวหลาม10,000กระบอกน้ำพริกสำเร็จรูป 10,000 กระป๋องผลิตภัณฑ์โอท็อปจากน่านเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนเวลา 17 นาฬิกาที่ลานริมแม่น้ำน่านบ้านท่าล้ออำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนายเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถข้าวหลาม10,000กระบอกน้ำพริกสำเร็จรูป 10,000 กระปุกผลิตภัณฑ์จากน่านเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมการจัดงานชาวน่านร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมมีส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมกันเผาข้าวหลาม 10,000 กระบอกเพื่อนำไปช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางเนื่องจากได้รับการร้องขอจากพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยส่วนหนึ่งมาจากพี่น้องชาวจังหวัดน่านที่ไปมีครอบครัวหรือทำงานในเขตพื้นที่ภาคกลางร่วมอยู่ด้วยทั้งนี้ข้าวหลามนับเป็นอาหารภูมิปัญญาของพี่น้องชาวน่านมา แต่โบราณในสมัยก่อน เมื่อเกิดภาวะวิกฤตจากภัยสงคราม ข้าวหลามนับเป็นอาหารที่ช่วยประทังชีวิตให้รอดพ้นจากภาวะวิกฤตดังกล่าว ดังนั้นในปีนี้เมื่อมีพี่น้องร่วมชาติต้องประสบภาวะวิกฤตจากมหาอุทกภัย ข้าวหลามจึงเป็นอาหารที่ชาวน่านจะสามารถส่งไปช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคกลางได้ นายนรินทร์เหล่าอารยะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเปิดเผยว่า ในการผลิตข้าวหลามครั้งนี้จะเป็นการผลิตข้าวหลามสูตรโบราณ มีส่วนผสมของข้าวธัญพืชและเกลือ โดยไม่มีส่วนผสมของกะทิ ซึ่งจะทำให้สามารถเก็บข้าวหลามไว้ได้นาน โดยไม่กังวลว่าจะบูดเสีย นอกจากนั้น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดน่านก็เป็นหน่วยงานคอยกำกับกระบวนการผลิต เพื่อให้สะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน จึงรับรองได้ว่าผู้บริโภคสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัย แต่จะผลิต ข้าวหลามส่วนหนึ่งที่มีรสชาติซึ่งเป็นที่ติดอกติดใจผู้รับประทานเนื่องจากต้องใส่กะทิและน้ำตาล จะเกิดการเสียง่าย ถ้าส่วนนี้ไปถึงผู้บริโภคไม่เสียต่อไปก็จะผลิตส่งไปให้ใหม่ในครั้งต่อไปอีกด้วยค่ะ
ค่ะ จากที่เราชมบรรยากาศผู้ว่าก่อนที่จะปล่อยขบวนรถผู้ว่าก็ติดตลกว่าข้าวหลามเมืองน่านเนี่ยเล็ก
ค่ะ
ยาว
ค่ะ
เล็กยาวแต่
แต่ ข้าวหลามชลบุรี
สั้นอ้วน <chuckles> ก็เป็นที่สนุกสนาน
ก็บ่งบอกนะคะบ่งบอกถึง
บ่งบอกถึง
ความอุดมสมบูรณ์ <laughs> ถึงบ้านเราจะเล็กแต่ว่าของเรานี่ข้าวหลามนี่เขาบอกว่า ข้าวหลามแจ้ง
เป็นยังไงคะข้าวหลามแจ้ง
ข้าวหลามแจ้งคุณปริชัดไม่รู้จักเหรอคะ
เป็นยังไงคะข้าวหลามแจ้ง
ก็หลอดนีออน
อ๋อ
ยาวๆ เมื่อก่อนนี่มันยาวจริงๆ ยาวเกือบ1เมตรที่มีการเผานะคะ
เดี๋ยวนี้มัน ตัดทอนเหลือสั้นๆ
แต่ณปัจจุบันนี้ เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เนาะ เศรษฐกิจรัดตัว อาหาร ข้าวสารอาหารอะไรก็ต่าง มันก็มีราคาแพงขึ้น มันก็ทำให้ข้าวหลามจาก1เม็ดนี่ก็ลดเหลือประมาณสักครึ่งเม็ด
ไม่ใช่อีกหน่อยเหลือเท่าคืบ <chuckles> คืบเดียวและอีกอย่างหนึ่งที่เราถามว่ามีการสงสัยกันนะคะ
ประมาณนั้น คืบเดียว คงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ประชาชนชาวน่านทุกภาคส่วนบอกว่าข้าวหลามที่ส่งไปเนี่ยจะไม่บูดหรือไง แต่ปรากฏว่าสาธารณสุขก็คือนายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐเนี่ยมาการันตี
ค่ะ
แล้วก็มีมาดู
สำนักงานเกษตรจังหวัดน่าน
ค่ะ มาดูว่าอยู่ได้ภายในประมาณ7วันอะ
เหรอคะ
เพราะว่ามันไม่ใส่กะทิเพราะว่ามันคลุกด้วยอะไรนะเกลือ
ไม่ใส่กะทิสามารถที่จะอยู่ได้เกลือ เป็นการถนอมอาหาร
เหมือนก็ไปถึงปุ๊บไม่มีอะไรกินก็กินข้าวหลาม กินข้าวหลามอันเนี้ย
ข้าวหลาม ในข้าวหลามก็จะมีธัญพืช ไม่ว่าจะเป็นงา ไม่ว่าจะเป็นถั่ว ไม่ว่าจะเป็นเผือกนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกตาแดง
พริกตาแดงด้วย